ไปฟ้าไป ดีฟ้าดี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  ดีมากฟ้าดีมาก
ใช่เลยค่ะ ก็โอลิมปิกครั้งแรกค่ะ ก็เป็นอะไรที่ งานยิ่งใหญ่มากค่ะ ก็มีความตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนก็เก่งหมดค่ะ เพราะว่าระดับโอลิมปิกหมดเลยค่ะ อยากจะขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะ ชาวไทยที่คอยเป็นกำลังใจ คอย คอมเมนต์ คอยแชร์ รูปคอยเชียร์นะคะ ก็ อ่านทุกคนค่ะ ก็คอยติดตามตลอดค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็ครั้งนี้ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าก่อน ก่อนแข่งจะมีบาดเจ็บบ้าง ข้อเท้าแล้วก็นิ้วแต่ว่า ตอนแข่งก็คือลืมไปหมดค่ะ ก็พยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะค่ะ ก็ได้พี่ๆนักกายภาพแล้วก็คุณหมอทางโอลิมปิกไทยนะคะ คอยดูแลทำกายภาพบำบัดแล้วก็ก่อนซ้อมก่อนแข่งก็คือ strap ล็อกข้อเท้าให้ค่ะ ก็คือ ตอนแข่งก็คือไม่รู้สึกอะไรค่ะ ก็ไม่มีผลค่ะ อยู่ที่ใจค่ะ
ก็ ดีขึ้นแต่ก็ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ดีขึ้นค่ะขี่ได้แต่ว่าก็ยังมีอาการเจ็บอยู่บ้างค่ะ ก็อาจจะตอนขี่อาจจะทำได้ไม่เต็มร้อยแต่ก็ใจเราสู้ก็ทำได้เต็มที่
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ